จากการยืนยันด้วยฟิล์มเอ็กซเรย์เห็นได้ชัดว่าเข็มทองจำนวนมากมีการเคลื่อนที่จากจุดที่มันถูกฝังเอาไว้ หากเราพยายามที่จะหาคำตอบมาอธิบายถึงปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น จากมุมมองและพื้นฐานของความเชื่อก็จะได้คำตอบว่า การเคลื่อนที่ของเข็มทองน่าจะเกิดขึ้นจากพลังอำนาจที่พระอาจารย์ป้อมได้ปลุกเสกให้เข็มทองมีชีวิตขึ้นมา สาเหตุที่ทองคำบริสุทธิ์ถูกนำมาใช้เป็นสัญลักษณ์ของศาสตร์โบราณแขนงนี้ เนื่องจากมันมีคุณสมบัติที่ไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงต่อปฏิกิริยาทางเคมีทำให้มีความปลอดภัยสูงเมื่อต้องนำมาใส่เข้าไปในร่างกาย
นี่คือได้ขนาดที่ต้องการแล้ว เรียบร้อยแล้ว
ครบนะครับ ไม่ขาดตกบกพร่อง ตัวมาเท่าไหร่กลับไปเท่านั้น
ครับ
พี่โอรีบเก่ง ตอนแรกเก่งแค่นี้
ความลับอย่างหนึ่งที่พระอาจารย์ป้อมได้ปลุกเสกให้เข็มทองมีชีวิตขึ้นมาได้ก็คือ อักขระและยันแต่ละตัวที่ถูกจารลงไปบนแผ่นทองคำบริสุทธิ์ ประกอบไปด้วยยันครู ยันพุทธซ้อน และยันหน้าพระลักษณ์ ซึ่งยันหน้าพระลักษณ์ตัวนี้ได้หายสาบสูญไปนานกว่า 200 ปี ก่อนที่พระอาจารย์ป้อมจะค้นคว้าและศึกษาจนเจอ และได้นำมาเพิ่มลงไปในขั้นตอนของการเสกเข็มทอง ซึ่งอยู่นอกเหนือจากตำราเดิมของหลวงพ่อพิมมาลัยครับ
ได้มาจากโยมอาจารย์เฉลียวช่างชัย ได้มาจากตรงนี้ เพราะอาจารย์เฉลียวช่างชัยไปเรียนมากับอาจารย์แหน่ที่อยู่ที่อ่างทอง อาจารย์แหน่ไปเรียนมาจากวัด บ่อกิเลนทางสุรินทร์เพราะสายนี้มันเพราะสายหน้าพระลักษณ์นี้มันมาจาก ต้นตำรับจากเขมร แต่เป็นมาทาง พุทธ มาพลิกแพลงตรงเอายันหน้าพระลักษณ์เนี่ยใส่เข้าไปอีกที
หลังจากพระอาจารย์ป้อมได้จารอักขระและเขียนยันลงบนแผ่นทองจนครบทุกตัวแล้ว แผ่นทองคำบริสุทธิ์นี้ก็จะถูกนำไปหลอมรวมกับเงินและทองแดงบริสุทธิ์ในอัตราส่วนที่เหมาะสม เพื่อทำให้เส้นทองคำที่รีดออกมาเป็นเส้นลวด มีความแข็งพอที่จะใส่แทงทะลุชั้นผิวหนังเข้าไปได้ แม้ว่าอักขระ และยันที่พระอาจารย์ป้อมได้จาลงไว้บนแผ่นทองแต่ละตัวต่างก็มีความหมายและให้อำนาจทางพระพุทธคุณที่แตกต่างกัน ซึ่งหากนำความหมายของยันทุกตัวมารวมกันแล้ว เชื่อกันว่าจะส่งผลให้เกิดอำนาจพระพุทธคุณในทางเมตตาแคล้วคลาดและเตือนภัยนั่นเองครับ
อาจารย์ไปรีดทองเป็นเส้นลวดมาแล้วอาจารย์ต้องมาตัด มาดึงให้ตรงก่อนมาดึงให้ตรงแล้วก็ตัด ประมาณ5 เซนแล้วก็ฝนหัวฝนท้าย แล้วก็จึงตัดแล้วก็ฝน หัวส่วนท้ายเส้นหนึ่งจะได้4 เล่ม หลังจากฝนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จึงมาฆ่าเชื้อด้วยกันต้มน้ำเมื่อฆ่าเชื้อเสร็จแล้วต้องเอามาแช่แอลกอฮอล์ แช่แอลกอฮอล์เสร็จแล้วจึงมาใส่แล้วมานั่งเสก แล้วจึงมาใส่ให้ลูกศิษย์
เมื่อผ่านครบทุกขั้นตอนของกรรมวิธีปลุกเสกแล้ว ผู้ที่ได้รับเข็มไปจะต้องหมั่นภาวนาจิต ปฏิบัติตามข้อห้ามและคำสั่งสอนอย่างสม่ำเสมอ เข็มทองจะแสดงอภินิหารด้วยการเคลื่อนที่ไปอยู่ตามส่วนต่างๆของร่างกายตามแต่ความสามารถของอำนาจจิตแต่ละคน จากปรากฏการณ์ที่เข็มทองมีการเคลื่อนที่ย้ายจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งภายในร่างกายของคนเหล่านั้นในทางการแพทย์กลับมีมุมมองที่น่าสนใจต่อวิธีการฝังเข็มในศาสตร์ของวิชาเข็มทองแขนงนี้ครับ
ก็เป็นกลุ่มเข็มนะ สองกลุ่ม ซึ่ง ดูจากฟิล์มนี้ก็บอกไม่ได้ว่าอยู่ลึกแค่ไหนอยู่บริเวณไหน แต่โดยประวัติก็คือถ้าเทียบกับวิดีโอก็คือ จะอยู่บริเวณกล้ามเนื้อหน้าอกนะฮะซึ่งอยู่นอกทรวงอกอีกทีหนึ่งการย้ายตำแหน่งของเข็มเป็นไปได้ในบริเวณใกล้เคียงกันถูกไหมฮะ นี่ถ้าเกิดมันไหลออกมาโผล่ออกมาอีกที่หนึ่งอีกตำแหน่งหนึ่งอันนี้ก็ต้องมาดูว่าเอ๊ะมัน เอาเข้าไปตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วมันหลุดมาตรงไหนยังไงและในแง่ของเข็มที่เคลื่อนด้วยอำนาจอะไรก็ตาม แล้วออกจากที่บริเวณที่ฝังไว้เป็นระยะทางไกลพอสมควร มันอธิบายไม่ได้จากตัวกล้ามเนื้อเองที่บีบรัด อธิบายไม่ได้จากการไหลเวียน ของแม้แต่ของเลือดหรือของน้ำเหลือง ซึ่งแรงดันพวกนี้ก็ไม่ได้แรงพอที่จะไปดันเข็มขนาดเท่าที่เห็น ให้มันไหลไปตามเส้นเลือดอะไรทำนองนั้น
การเคลื่อนที่ของเข็มทองที่อยู่ภายในร่างกายจากตำแหน่งเดิม อาจเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ ขึ้นอยู่กับการขยับตัวของมัดกล้ามเนื้อบริเวณนั้น ซึ่งเข็มทองจะยังคงอยู่ภายในมัดกล้ามเนื้อชุดเดิม แต่จากกรณีที่เกิดขึ้นเข็มทองที่มีการเคลื่อนที่ไปตามจุดต่างๆในร่างกาย ซึ่งทางการแพทย์ยืนยันชัดเจนว่าการเคลื่อนที่ของเข็มทองในลักษณะนี้ไม่มีทางเป็นไปได้ด้วยการขยับตัวของมัดกล้ามเนื้อ โดยเฉพาะระยะทางที่เข็มทองเคลื่อนที่ไปนั้น อยู่คนละส่วนและคนละตำแหน่งของมัดกล้ามเนื้อเดิม นี่อาจเป็นอีกหนึ่งปรากฏการณ์ที่ยากจะหาคำตอบใดๆทางโลกมาอธิบายต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ก็จะร้อนๆนั่นแหละ จะตุงขึ้นมาเองอ่ะถ้าเรานั่งสมาธิเนี่ยถ้าเราจิตดีๆมันก็เราจะสัมผัสได้ เขาจะวิ่งกันเป็นสายอ่ะ
ตอนที่เข็มวิ่งก็จะเป็นตอนที่ นั่งภาวนาตอนกลางคืนนะครับ ก็จะรู้สึกว่า มีสิ่งที่วิ่งทั่วร่างกาย
เข็มทองวิ่งไหมวิ่ง วิ่งจากการที่เราต้องนิ่งอ่ะคือเหมือนส่วน ของใจเรานิ่งพอนิ่งกายมันก็นิ่งเราสามารถสัมผัสได้
การเรียกเข็มทองให้เคลื่อนที่ไปตามส่วนต่างๆของร่างกาย ตามแต่อำนาจจิตของผู้รับเข็ม จะให้ไปปรากฏที่ใดนั้น ในทางการแพทย์ยังคงต้องใช้เวลาศึกษาและหาสาเหตุว่าอะไรคือปัจจัยที่ทำให้เข็มทองเกิดการเคลื่อนที่ได้ แม้ว่าจะยังไม่มีคำตอบทางโลกมาอธิบายถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่การฝังเข็มทองรวมไปถึงการเคลื่อนที่ของมันในร่างกายคนเรา จะส่งผลกระทบทำให้เกิดอันตรายอย่างไรบ้างติดตามต่อในช่วงหน้าครับ